สวัสดีครับ เจอกันที่ Speed motor bike ครับพี่ รามี่สไตล์ by แจ็คชื่อนี้ไม่มีเสียนะครับผมวันนี้พาพี่ๆมาชมกับรถทรงสปอร์ต เครื่องยนต์ 2 สูบ 321 ซีซีครับพี่ กับโปรโมชั่นดาวน์เพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับผม 100 บาทเท่านั้นออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพครับพี่นะครับกับคันนี้เลย Yamaha YZF-R3 รถปี 2018 ครับพี่ ในราคาป้ายแดงเปิดตัวเนี่ยราคา 188,000 บาทครับนะราคาแบบสวยงามมาก 188,000 บาทนะครับแต่วันนี้เป็นรถมือ 2 แล้วไม่ต้องซื้อถึง 188,000 บาทครับพี่ไม่ต้องดาวถึง 40,000 นะครับวันนี้ดาวเพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับผมออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ทุกเงื่อนไขแน่นอน ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงบ้านครับพี่ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีค่าภาษี ฟรีค่าพรบฟรีประกันรถหาย เครดิตดีจ่ายจบ 100 บาทเท่านั้นนะครับผมกับ Yamaha YZF-R3 ปี 2018 เครื่องยนต์ 2 สูบครับพี่ 321 ซีซี 42 แรงม้านะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยถือว่าประหยัดกันเลยทีเดียว 26 กิโลลิตรนะครับผม 26 กิโลลิตรเท่านั้น ระบบ เบรกหน้าดิสเบรกเบรกหลังดิสเบรก มี ABS มาให้นะครับนะ ออปชั่นหล่อๆเสริมแต่งเติมมาให้ไม่ว่าจะเป็นปั๊มบน Brembo นะครับพี่นะมือเบรกมือคลัตช์เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยทำล้อสีเขียวแบบสีเขียว ชามะนาวนะครับหล่อมากสวยมากคันนี้นะผ่อนเพียง 2,800 บาทเท่านั้น 60 งวดนะครับพี่ 2,800 บาทเท่านั้น 60 งวดนะ ราคาเงินสด 109,000 บาทเท่านั้น 109,000 บาทเท่านั้นได้รถทรงสปอร์ต 321 ซีซีไปขับนะพี่ผ่อนสบายสบายกระเป๋าเลย 2,800 บาทเท่านั้น ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนทักเข้ามาได้ครับพี่ที่เพจ Speed motor bike หรือว่าโทรเข้ามาได้ครับ 0854936547 by แจ็คชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจรุ่นอื่นนะครับหรือว่าสนใจคันนี้ด่วนนะพี่โปรโมชั่นดาวเพียง 100 บาทเท่านั้น ทักเข้ามาได้เลยครับนะโอเคสำหรับวันนี้ลาพี่ๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ